สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีแบบ สบายอกสบายใจนะครับ แล้วก็ ช่วงเทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ ปีนี้เนี่ยผมเองก็ได้มีโอกาสเดินทาง หลังจากที่ได้ร่วมกับสมาคมชาวปากใต้ แล้วก็ได้มีโอกาสส่งพี่น้องประชาชนกลับปากใต้ แบบประเภทไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ถ้าคิดเป็นปริมาณรถทัวร์เกรด A ก็ ยี่สิบหก คันนะครับ ถ้าคิดเป็นปริมาณ ที่พี่น้องประชาชนได้เดินทางไปก็ หนึ่งพัน กว่าคน นะครับ ก็ขอบคุณสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่ท่านได้คิด ได้ทำโครงการดีๆ เช่นนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ และก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีต่อๆไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้ทำโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปอีก ผมเองก็เลยได้มีโอกาสได้เดินทางในวันที่ สิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ เดินทางออกจาก บ้านพักที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็มุ่งหน้าไป ร่วมงานหลายงานเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะไปชิมอาหาร ของร้านผู้พันจอด ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปปล่อยปลาดุก ลำพันนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศ พลุควนเคร็งนะครับ ทั้งที่ถูกธรรมชาติทำลาย แต่ส่วนใหญ่นั้นจะถูกพี่น้องประชาชน และก็ระบบราชการทำลายมากกว่าที่ธรรมชาติทำลายนะครับ ก็ได้ไปปล่อยปลาดุกลำพัน หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปพบปะเพื่อนฝูง เพื่อนวิศวกรจากราชมงคลสงขลา ที่เรียนจบกันมา แล้วเราก็สัญญากันว่า จะลูกจะเมียจะครอบครัวจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ความเป็นเพื่อนของเราเนี่ย นะครับดำรงอยู่ แล้วก็ทุกๆสงกรานต์เนี่ยนะครับ จะวันไหนก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เจ้าภาพ นัดหมายให้พวกเราได้มาพบปะกัน แล้วก็ได้มาพูด สารทุกข์สุขดิบนะครับ แล้วก็มาพูดเรื่อง งานการที่ไปทำมาในรอบปีสองปีที่ผ่านมาให้ฟังกันนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเดินทาง ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ไปเยี่ยมคณะญาติที่จังหวัดสตูล นะครับ ก็ไม่ได้ไปอยู่แค่วันเดียวแหละครับ แล้วเดินทางกลับเดินทางไปเดินทางมานะครับ สองพันห้าร้อย กิโลเศษๆนะครับ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาไว้ได้เยอะเลยครับ เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็จะค่อยๆทยอยเล่า ให้แฟนๆได้รับทราบได้รับฟังกันก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เวลาดีที่ปักใต้ เราจะไป ชวนคุณวิชาญช่วยชูใจนะครับผู้ดำเนินรายการวิทยุอสมทหาดใหญ่ มาคุยกันนะครับวันนี้คุณวิชาญจะพาเราไปอำเภอไหนของจังหวัดสงขลา นะครับเพราะว่าตอนนี้สงขลากำลังเข้าสู่ เป็นพื้นที่ เป็นดินแดนที่จะเป็นมรดก ของโลกที่องค์การยูเนสโกกำลังดำเนินการเพื่อที่จะประกาศ รับรองอย่างเป็นทางการสวัสดีครับคุณวิชาญ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุเมธครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่สงขลานะครับไป
ครับ
กลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปเที่ยวนคร เหมือนอาจารย์สุเมธนะครับแต่ว่ากลับมาแล้วมีภารกิจที่ สงขลาเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยอยากพาท่านผู้ฟังเนี่ยไป เที่ยวอำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลานะครับ อำเภอกระแสสินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอำเภอกระแสสินเนี่ยพอเอ่ยถึงอำเภอกระแสสินเนี่ย
ผมคิดว่าใน
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ขึ้นครองราชสมบัติอ่ะผมผมจะจำอำเภอกระแสสินได้ว่า
ครับ
ถ้า การไปเก็บน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะมาทำพิธีที่พระบรมมหาราชวังเนี่ย ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยจะต้องไปเก็บที่เขาเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่อำเภอกระแสสินถูกต้องไหม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัดแหลมบ่อท่อตำบลเปาะใหญ่
อ่า
อำเภอกระแสสินอาจารย์สุเมธ
แล้วอำเภอกระแสสินที่ผมอยู่ในความทรงจำตอนนี้ก็คือ อ่ารัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย อ่าโดยเฉพาะรัฐบาลอะไรของใครอ่ะพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมกับประชาธิปัตย์ใช่ไหมที่เขาจะจับมือกันแล้วก็จะสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาเนี่ยก็จากอำเภอกระแสสินแล้วก็ข้ามทะเลสาบมาขึ้นที่จังหวัดพัทลุงอันนี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับอาจารย์สุเมธไปขึ้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเชื่อมระหว่างอำเภอเขาชัยสนมายังอำเภอกระแสสินครับอาจารย์สุเมธ
อ่าแล้วแล้วกระแสสินในความทรงจำผมอีกอย่างหนึ่งนะ จะมีกุ้ง กุ้งก้ามกรามกุ้งสามน้ำกุ้งทะเลสาบที่อร่อยมากๆที่กระแสสินอ้าวนั่นคือความทรงจำของผมครับท่านผู้ฟังทีนี้ก็เชิญคุณวิชาญนะครับว่าจะสาธยายทำไมถึงวันนี้ถึงต้องไปที่กระแสสินและจะแวะไปที่อำเภอละโนดบ้านของท่านอธิบดีกรมชลประทานด้วยหรือเปล่านะครับเชิญครับคุณวิชาญครับเชิญครับ
ครับ วันนี้เนี่ยที่กระแสสินเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเรื่องสะพานเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ สะพาน จาก อำเภอเขาชัยสน มายังอำเภอกระแสสินเนี่ยนะครับคิดเริ่มนะครับขึ้นมา โดย คนของพรรค ประชาธิปัตย์ในพื้นที่นะครับแล้วก็ ทำสำเร็จต่อยอดเป็นรูปมาทำผ่านคณะรัฐมนตรี มีการจัดตั้งงบประมาณเข้าแผนไว้เนี่ย ด้วยฝีมือของ พรรคภูมิใจไทยนะครับ แต่ว่าตามกำหนดการเนี่ย ประกาศไว้ว่าจะสร้าง ประมาณปี สองพันห้าร้อย จะเริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะแล้วเสร็จ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ
เอานี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วที่ก็สร้างมาได้ครึ่งทางแล้วที่คุณวิชาญ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอาจารย์สุเมธเพราะว่า ยังไม่มีงบประมาณความจริงนะครับตาม
ประเทศไทย
ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์สุเมธ สะพานเส้นทางนี้เนี่ยผมว่าเหมาะสมนะครับในฐานะที่ผมอยู่ในพื้นที่เหมาะสมประการที่หนึ่งเนี่ยสะพานนี้เนี่ยสามารถที่จะ ลดระยะทางถ้าหากพี่น้องประชาชนจากฝั่งอำเภอเขาชัยสนจากฝั่งจังหวัดพัทลุงอยากจะเดินทางมาวัดพระโคเนี่ย ก็สามารถที่จะ ก็สามารถที่จะลดระยะทางได้ประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ กิโล ลดระยะทางได้นะครับจากที่เคยวิ่ง สองชั่วโมงเนี่ยจากที่เคยใช้เวลาในการเดินทางสองชั่วโมงถ้าสะพานนี้เสร็จเนี่ย ซึ่งมีระยะทางเจ็ดกิโลเท่านั้นสะพานนี้มีระยะทางเจ็ดกิโลเท่านั้นข้ามทะเลสาบสงขลาเจ็ดกิโลก็วิ่งไม่เกินสิบห้านาทีนะครับเอาแต่ผมให้สิบสองนาทีสิบสี่นาทีนะครับวิ่งมาเนี่ยก็ลดระยะเวลาลดระยะเวลาในการเดินทางลงไปได้เยอะผมจึงเห็นด้วยประการที่หนึ่งคือลดระยะทาง ประการที่สอง ถนนสายนี้ถ้า ได้สร้างขึ้นมานะครับสะพานนี้ถ้าได้สร้างขึ้นมาเนี่ย จะเป็นสะพานเส้นที่สวยงามที่สุด ในประเทศไทย สวยงามเพราะอะไรสวยงามเพราะว่าสะพานเส้นนี้เนี่ย จะ ผ่านทะเลสาบสงขลา ผ่านย่านหมู่เกาะ อยู่ไม่ไกลกับเกาะสี่เกาะห้าเห็นภาพของ ท้องทะเลผืนน้ำเนี่ยแบบเต็มที่เห็นภาพของเกาะแก่งกลางทะเลสาบสงขลาเนี่ยแบบสวยงามอยู่ในจุดที่เหมาะสมอยู่ในจุดที่สวยงาม ด้านหลังของสะพานเนี่ยฝั่งอำเภอเขาชัยสนเนี่ยถัดไปเนี่ยนะครับก็คืออำเภอป่าบอนนะครับก็คือแถวแถวแม่ขลีแถวแถวตะโหมดเนี่ยด้านหลังของเทือกเขาเราจะเห็นเทือกเขาสูงที่สวยในอำเภอตะโหมดในอำเภอคงหรา แล้วก็ด้านหลังมาทางฝั่งเกาะใหญ่เนี่ยก็เป็นเกาะที่เกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสะพานเส้นนี้จะเป็นสะพานเส้นที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับ สะพานหัวป่าใสคลิ้งเนี่ยเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าสะพานหัวป่าใสคลิ้งเนี่ยมันผ่านป่าพรุ ไม่ได้ผ่านผืนน้ำนะครับก็คือผ่านทุ่งนาป่าพรุ บางช่วงก็รู้ในช่วงช่วงของหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะแห้งก็จะแล้งนะครับแต่ว่าสะพานใหม่ที่จะสร้างเนี่ยจะข้ามทะเลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะข้ามทะเลสาบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตอนนี้เงียบเงียบจนน่าวิตกเงียบจนน่าสนใจว่า กระบวนการเนี่ยเขาจะขยับไปอย่างไรมันจะตกไปหรือไม่หากไม่ได้สร้างเนี่ยมันจะตกหรือไม่นะครับแต่ถ้าหากได้สร้างเนี่ยนะครับมันก็จะดีเพราะว่าทาง พรรค ภูมิใจไทยเนี่ยไปทำพิธีเปิดไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสี่
คือคือคุณวิชาญถ้าถ้าสะพานเส้นนี้สร้างนะ ผมว่า มันจะสร้างแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมชาตินะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระแสสินธุ์อำเภอละโนดอำเภอสทิงพระ ทางฝั่งสงขลาเนี่ยไปถึงสิงหนครนะ ถ้าสะพานเส้นนี้เกิดนะ เส้นทางทั้งสามสี่อำเภอเนี่ยมันมันจะเจริญตามหมดเลยแล้วผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรมการท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยโอ้โหจะเกิดขึ้นเนี่ยแบบน่าสนใจน่าสนใจมากคุณคุณวิชาญและทางฝั่งพัทลุงนะฝั่งโน้นก็จะมีที่อำเภอบางแก้วก็จะมีพระธาตุ พระธาตุเขียนบางแก้วใช่ไหมนะซึ่งก็เป็น
ครับ
เป็นพระธาตุหนึ่งในสี่จตุละเขาเรียกจตุลธรรมใช่ไหมที่พระธาตุ เก่าแก่ดั้งเดิมของภาคใต้ก็จะมีสี่พระธาตุเนี่ยที่ที่นั่นเนี่ยก็ก็จะมีเอาเอาเป็นว่าฝาก รัฐบาลด้วยก็แล้วกันนะครับโครงการนี้เดี๋ยวส่วนตัวผมเนี่ยส่วนตัวผมเดี๋ยวจะทำหนังสือไปจากรายการ แล้วก็จะตั้งข้อสังเกตถึงถึงท่านนายกรัฐมนตรีอีกทางหนึ่งด้วยคุณคุณวิชาญ
ครับเอ่อ
นะครับสำหรับเรื่องการสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาครับ
ครับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับทาง ภูมิใจไทยเองเนี่ยนะครับก็ร่วมรัฐบาลอยู่นะครับแต่ก็เงียบ
ก็ร่วมรัฐบาลแต่ตอนนี้เขาไม่มีสสในพื้นที่เขาสอบตกหมดนี่คุณวิชาญ
นะครับ เออ ใช่ ใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับคือเสียดายมันเสียดายโครงการเราเรายึดถือที่ตัวโครงการว่าถ้ามันเป็นตัวโครงการดีๆนะครับถ้ามันมีปัญหาข้อติดขัดตรงไหนมันมีปัญหาเรื่องเขาบอกว่ามีโลมาอิระวดีในทะเลสาบสงขลาอย่างเงี้ย
เออ ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะไม่ไม่ใช่ทำถนนนะนี่มันสร้างสะพานโลมาเนี่ยเขาก็วิ่งเขาก็เล่นของเขาได้
อ่า คือมันอ่า อยู่ อยู่คนละทิศอยู่คนละที่ครับไม่เกี่ยวกับอาจารย์สุเมธสามารถที่จะอ่าเขาเรียกมันอยู่ไกลกันมันนุ่นอยู่ด้านหลังเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินในนี้มาคนละด้านเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ
เออ อืม ครับ
เมื่อเป็นโครงการดีๆเนี่ยก็อยากจะ กระตุ้นนะครับไปถึงรัฐบาลนะครับไม่อย่างนั้นจะโดนเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะอาจารย์สุเมธ
เอ๊ะคุณคุณวิชาญทางทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาอ่าได้ปรารภเรื่องเรื่องสะพานนี้ไหมอ่ะคุณวิชาญเพราะว่าถ้าถ้าสะพานนี้มันเกิดนะผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาเนี่ยสี่ห้าอำเภอนี้เนี่ยนะครับจะจะฟื้นหมดเลยนะครับเรียกว่าโอ้มันจะฟื้นหมดเลยอ่ะมันมันมีงานทำเศรษฐกิจมันดีขึ้นเพราะว่าการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ยล่าสุดเห็นไหมนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ย เข้ามาเนี่ยเป็นแสนคนนะแล้วคนมาเลเซียเขาก็ชอบมาเที่ยวไอเชิงธรรมชาติแบบนี้ด้วยนะคุณวิชาญเพราะล่าสุดเนี่ยทราบว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยทะลุไปพัทลุงทะลุไปนครศรีธรรมราชไปถึงสุราษฎร์ธานีนู่นแน่
ครับ เรื่องสะพานนี้เนี่ยครับอาจารย์สุเมธมันเกิดขึ้นมาโดยโดยการเมืองนะครับแล้วก็เป็นการผลักดันขับเคลื่อน โดยการเมืองนะครับ ท่านผู้ว่าจะไป ผลักดันจะไปหยิบยกขึ้นมา ก็เรียกว่าผลักดันเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่นะครับก็ในฐานะที่เป็นภาคประชาชนเนี่ยเราก็ควรกระตุ้นนะครับเราก็จะกระตุ้นไปทางฝ่ายการเมืองให้ฝ่ายการเมืองขับเคลื่อนดีกว่าเพราะว่ามันเป็น
อืม ครับ
เสียงเรียกร้องจากภาคประชาชนครับอาจารย์สุเมธ
ครับ
แล้วก็ ที่กระแสสินเนี่ยอาจารย์สุเมธ ความจริงกระแสสินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากท่านผู้ฟังลักษณะของเกาะ ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินหรือว่าตำบลอื่นๆของกระแสสินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามเหมาะแก่การ ทำการท่องเที่ยวชุมชนแบบเต็มรูปแบบ ถ้า สะพานนี้เกิดเนี่ยนะครับแล้ว ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่ากระทรวงท่องเที่ยวแห่งกีฬาหรือว่าจังหวัดหรือว่าอบจเนี่ยมาจับมือกันแล้วก็พัฒนาพื้นที่กระแสสินเนี่ยให้เป็นพื้นที่ ก็เรียกว่าท่องเที่ยวชุมชนนำร่องของจังหวัดสงขลาทั้งพื้นที่นะครับคือพัฒนารับสะพานเลยสะพานเริ่มสร้างเราก็พัฒนาเกาะใหญ่กระแสสินเนี่ยทำแหล่งท่องเที่ยวทำสถานที่ท่องเที่ยว มีเรือ เที่ยวทะเลสาบสงขลา เรืออาจจะให้อบจเป็นเจ้าภาพก็ได้นะครับมีเรือล่องนะครับไปตามแนวสะพานเป็นเรือท่องเที่ยวลำใหญ่ๆนะครับเพราะว่ากระแสสินเนี่ย มี มีของดีเยอะทั้งของกินนะครับมีกุ้ง ก้ามกรามกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆมีกุ้งเล็กที่ทำกุ้งหวานตอนเช้าๆเนี่ยคนเกาะใหญ่ออกไปหาปลาเนี่ยอาจารย์สุเมธในชุมชนเนี่ยระยะทางประมาณหนึ่งกิโลตอนที่คนขึ้นมาจากทะเลตอนเช้าๆเราจะเห็นระยะทางประมาณสักเกือบหนึ่งกิโลอยู่ริมทะเลเนี่ยเต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลาที่มีพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อมาจากเรือโดยตรงเนี่ยเรือก็จะเข้ามาจอดระยะทางของเส้นทาง
ครับ ครับ
ถนนเนี่ยสักประมาณหนึ่งกิโลที่เรือเข้ามาจอดเนี่ยเราก็จะเห็นกุ้งหอยปูปลาเต็มหวนเต็มอวนเต็มแอร์เต็ม
อืม
เรือขึ้นมาแต่ตะวันเนี่ยเป็นเส้นทางของทรัพยากรธรรมชาติจากทะเลสาบเลยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวงเนี่ยก็จะต้องใช้น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตำบลเกาะใหญ่แหลมบ่อท่อเนี่ยครับนำไปประกอบพิธีด้วยซึ่งทางจังหวัดสงขลาก็กำลังดำเนินการ จัดเตรียมการจัดพิธีใหญ่อยู่ในขณะนี้เนี่ยหลวงพ่อเดิมวัดเอกที่เชิงแสกระแสสินเนี่ยก็เด่งดังนะครับพระ
อืม
ทองคำที่ลอยน้ำมาได้แล้วก็เก็บไว้ที่วัด เชิงแส หรือว่าวัดเอกหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็โด่งดังอยู่ใกล้กับ วัดพระโค ตำบล เขาเรียกว่ากระแสสินเนี่ยรอยต่อกับวัดพระโคเลยสามารถเชื่อมโยงกับหลวงพ่อทวดได้นะครับแล้วก็สามารถไปเที่ยวระโนดไปเที่ยวข้ามสะพานหัวป่า
อืม
กระแสสินเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวชุมชนบนคาบสมุทรได้เลยต่อไปยิ่งไปเชื่อมเรื่องของมรดกโลกกระแสสินสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางเป็นแหล่งที่พักเป็นแหล่งที่นอนเป็นแหล่งที่กินเป็นแหล่งที่เที่ยวได้เลยอาจารย์สุเมธ
อืมผมผมเคยไปคุณวิชาญผมว่าอากาศนะโอ้โห คืออากาศอีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอ่าวไทยใช่ไหมแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็เป็นเนี่ยทะเลสาบเนี่ยเคยเคยไปตอนนั้นไปกับคุณวิชาญนี่แหละแล้วก็ไปไปแวะทานอาหารที่นั่นนะผมผมใช่ไหมแล้วมันมีอะไรนะที่มันเป็นคล้ายๆภูเขาอะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ใช่ไปไปกินกุ้ง
วิวสวยสุดๆเลย อะไรที่ของเหมือนมันกับคล้ายๆกับของอเมริกา
ควนสีปาน
<laughs> จำได้ไหม เออ
ขึ้นควนขึ้นควนแล้วก็มีแกนแกนย่อน
เออเออแกรนด์แคนยอนแกรนด์แคนยอนโอ้โหสวยจริงๆอะวิวสวยมากแล้วมีร้านกาแฟอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอบตที่นั่นเนี่ยเขามีความเป็นกันเองอ่ะคุณวิชาญคือดูหน้าดูตาแล้วไม่มีอะไอ้ประเภททุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม
เออใช่ <laughs> มาช่วยกันอาจารย์สุเมธผมว่าในปัจจุบันเนี่ย
ใช่ใช่
การบริหารการบริหารพื้นที่การบริหารจังหวัดเนี่ย
เออ
ผมคิดว่ามันควรจะ แยกประเภท ของการส่งเสริมของการพัฒนาได้แล้วผมว่าในปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ไหนที่มันสามารถปลูกมะพร้าวปลูก ผลไม้กินอร่อยก็ส่งเสริมปลูกมะพร้าวปลูกผลไม้ไปเลยพื้นที่ไหนที่มันเหมาะแก่การทำการท่องเที่ยวก็ส่งเสริมในการทำการท่องเที่ยวไปเลย
อืม ใช่ อืม
พื้นที่ไหนที่เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณก็ทำเป็นเมืองโบราณไปเลยพื้นที่ไหนที่จะให้มีคาสิโนจะให้มีอาบอบนวดจะมีให้สถานบริการคาราโอเกะบันเทิงอะไรก็ให้เป็นพื้นที่ไปเลย
อืม ทำไปเลย อืม
จัดโซนไปเลยอาจารย์สุเมธผมว่า
อืม
เราไม่ต้องมา อีแอบไม่ต้องมาลับๆล่อๆอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเหมือนจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยเหมือนเมืองชายแดนเมืองด่านนอกอย่างเงี้ยครับอาจารย์สุเมธมันควรที่จะเป็นอะไรที่มันให้มันครบวงจรไปเลยบ่อนการพนันก็ทำไปให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับอาบอบนวดที่มันถูกต้องตามกฎหมายในกรุงเทพมีอยู่ทุกซอกซอกซอยทำไมสงขลามีมั่งไม่ได้ก็เปิดให้เขาไปมันจะได้มีพื้นที่หนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็
ครับ เออ ที่สิงคโปร์ยังมีเลยคุณคุณวิชาญ
ท่องเที่ยวเชิง ครับอาจารย์
ผมไปสิงคโปร์ล่าสุดเนี่ยสิงคโปร์ยังมีเลยมีเลยไอ้ไอ้ธุรกิจเนี้ย เออธุรกิจคล้ายๆอาบอบนวดนี่แหละเออยังมีเลย
อืม มัน คืออาจารย์สุเมธครับ ข้อดีของอาบอบนวดมันก็มีนะครับไม่ใช่มันไม่มีนะครับข้อดีของอาบอบนวดเนี่ยมันมันช่วยบำบัดมันช่วย
มันแหล่งบันเทิงมันเป็นแหล่งบันเทิงแหล่งพักผ่อน
คลายมันช่วย เออมันเป็น เออมัน มันช่วยลดอาชญากรรมมันช่วยลด ข่มขืนมันช่วยลดปัญหาครอบครัวมันอะไรมันข้อดีของมันก็มีนะครับเรามองเรามองทั้งสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราควบคุมทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยส่วนตัวผมผมเห็นด้วยนะครับส่วนเรื่องบ่อนการพนันก็เหมือนกันนะครับเรื่องคาสิโนเนี่ยผมส่งเสริมผมสนับสนุนเลยนะครับผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยเลยเปิดไปเลยนะครับเมืองชายแดนเนี่ยแล้วก็บ่อนต่างๆเหมือนบ่อนบ่อนชนวัวบ้านเราเนี่ยบ่อนชนไก่อย่างเงี้ยก็ทำให้มันนานาชาติไปเลย
อืม ครับ อืม ให้ได้มาตรฐานใช่ไหมทำให้มันได้มาตรฐานนะ
อ่าทำให้ มาตรฐานทำให้มันนานาให้มันนานาชาติไปเลยอาจารย์สุเมธส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูเลยนะครับเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนภูเก็ตเนี่ย
เออ ใช่ เหมือนเหมือนที่เนี่ยที่ที่อำเภอรัตภูมิอ่ะคุณวิชาญนี่ผมอยู่กรุงเทพนะเวลาเขาจะมีเขาเรียกกีฬาชนโคกีฬาชนวัวที่ที่อำเภอรัตภูมิเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีเขาเรียกสนามชนโค
ครับ อืม
นานาชาติเวลาเขาเขาชนโคกันนะเขาถ่ายทอดสดอะคุณวิชาญผมดูอยู่ผมว่าโอ้ยนี่มันใกล้บ้านผมนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันคนมันถึงเยอะใช่ไหมแล้วโคแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเดิมพันเนี่ยตัวหนึ่งตั้งหลายล้านอะ
ครับ
มันมันก็สามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ใช่ไหมกระตุ้นเศรษฐกิจได้
อืม
และมันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการเลี้ยงโค ในการพัฒนาโค เอ่อจากที่เมื่อในอดีตเขาไว้ไถนาเนี่ยก็ก็เนี่ยตอนนี้มันไม่มีไถแล้วเขาก็เอ้ยไอเลี้ยงโคเอาไว้ขายเอาไว้แกงเอาไว้กินเนี่ยก็ไม่กลุ่มนี้เขาก็จะเลี้ยงโคเอาไว้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ อ่าละเล่นพูดง่ายๆว่าเพื่อที่จะละเล่นเพื่อที่จะให้เขาได้มาแข่งขันให้เขา มาชนกันนะเป็นธรรมชาติของเขาอะเหมือนเราอะเราก็เป็นคนใช่ไหมเราก็ขึ้นไปต่อยมวยบนเวทีลุมพินีเวทีราชดำเนินก็ไม่ได้แตกต่างกันอืม
ครับ วัวชนตัวเป็นสิบล้านนะอาจารย์สุเมธไปเจอวัวตัวดีๆเนี่ยนะครับได้ลูกมันมาเนี่ยลูก
ใช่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 
ขึ้นจากตัวหนึ่งห้าหมื่นไปเห็นสวยๆซื้อห้าหมื่นจากห้าหมื่นไปสองแสนสามแสนขึ้นไปในสี่ห้าเดือนสามารถขึ้นเป็นตัวล้านได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวดีๆสำหรับวัวชนเนี่ยนะครับมันสามารถส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์วัวได้ด้วย
ใช่ใช่ อ่ะเชิญครับคุณวิชาญเหลืออีกสักนาทีสองนาทีครับเชิญครับสรุปได้เลยครับ
ผมผมเห็น ได้ครับ ผู้ว่าสงขลาผู้ว่าสงขลาจัด ทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนในวันที่เก้านี้ท่านผู้ฟังครับพาเที่ยวสี่อำเภอก็คือจะนะเทพาสะบ้าย้อยนาทวีนะครับรับ หนึ่งร้อยคนตอนนี้ได้สัก เจ็ดสิบคนแล้วนะครับท่านที่อยู่กรุงเทพเผื่อที่ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวในวันที่เก้านะครับวันที่เก้ามันตรงกับวันพฤหัส ถ้าใครอยากจะลงมาเที่ยวกับผู้ว่าสงขลา นะครับลงมาเที่ยวต้องเที่ยวชุมชนกับผู้ว่านะครับผมให้โควต้าจากกรุงเทพสัก สัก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 สี่คนนะครับมาเป็นครอบครัวนะครับ
อืม
ผมให้ผมให้โควต้าจากกรุงเทพสี่คนนะครับ ผมให้เที่ยวฟรี ผมให้เที่ยวฟรีที่ผมคิดอยู่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ผมให้ฟรีแต่ท่านต้องหาที่นอนที่พักเองนะครับแต่ผมให้ฟรีอ่าผมให้ผมให้เที่ยวฟรีเลยแต่ว่าท่านจ่ายค่าเครื่องบินเองนะครับท่านจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินอะไรลงมาเองแต่ผมให้ท่านเที่ยวฟรีสี่คนนะครับอ่าวันที่เจ็ดนะครับวันอ่าวันที่เก้าวันที่เก้าอ่าพฤษภาคมนี้อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์สุเมธมาได้เลยสี่คนมาผัวเมียสามีภรรยาก็ได้นะครับหรือว่าสามีภรรยาลูกๆก็ได้มาสี่คนนะครับที่พักท่านหาเองแต่ค่าทัวร์ค่าเที่ยวค่ากินนะครับผมให้กินให้เที่ยวฟรีครับอาจารย์สุเมธครับ
อืม อืม อืมอืมอืมเอางี้วันวันที่เท่าไหร่นะคุณวิชาญวันที่เท่าไหร่นะ
เก้า เก้าพฤษภาครับ
วันที่เก้าพฤษภาวันเดียวใช่ไหมก็คือเที่ยวทั้งวันเลยนะ
วันเดียว นะเที่ยวทั้งวันเลยครับ
เอ่อไปเที่ยว เอ่อไปเที่ยวไปกินเนี่ยฟรีหมดนะครับแต่ถ้าท่านใด
อืม
อ่าจะสนใจไปเนี่ยก็คือเดินทางจะท่านจะนั่งรถทัวร์ไปรถไฟหรือจะบินไปแล้วจะไปทำธุระอื่นด้วยก็ได้แต่สำหรับวันที่เก้าเนี่ย ไปเที่ยวกับคุณวิชาญและถ้าไม่สามารถที่จะถ้าอยากจะให้คุณวิชาญช่วยจองที่พักให้ก็บอกก็บอกก็บอกก็อันนี้ก็ยินดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่เที่ยวฟรีแล้วก็ไปเที่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาน่ารักมากน่ารักมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับอาจารย์สุเมธครับผม
ขอบคุณครับคุณวิชาญวันนี้ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณอาจารย์สุเมธครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับด้วยความยินดี